สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้า นี่ครับ
โอ้มันลั่นนะ มึงก็พัก
วัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับ ดูดิ
ไม่กล้าเดินอ่ะ ไม่ไปแล้ว มันดังอะนาง ทำไมมันดังอะ
หลวงพ่อโตหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดนู่น
ไม่เอาไม่เอา ไม่ไปมันลั่นมันลั่น
หลวงปู่ทวดอยู่ข้างล่างนะครับหลวงปู่โต
ไม่เอา
หลวงพ่อโตนะฮะเพราะว่าอากาศร้อน นี่ครับ
น้ำหนักกูยิ่งเยอะอยู่ด้วย บรรยากาศโคตรดีอ่ะ
เข้าไปข้างในดู
ถ่ายให้หน่อย มาตูนมาอยู่กับเจ๊ เราไม่ต้องลงไปหรอกมันติดแป๊บนึง
มันมีตะข่ายตรงนี้มันไม่น่ากลัวหรอก
มันดัง
ขาสั่นนิดหน่อย
มันดัง น่ะทำไมมันต้องดังล่ะ
เห็นไหม สวยนะเนี่ย
โอเค 1 2 3
กบแก๊บกบแก๊บกบแก๊บนี่เห็นไหม ตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะ ปกติติกรไม่เห็นเปลี่ยนใหม่ นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยนะวิวสวย ที่นี่ก็เปลี่ยนใหม่เป็นกระจกนะแต่ว่าทั้งล่าง เป็นตะแกรงเนี่ยมันมีตะแกรงอยู่ ทั้ง บนนี้เขาก็เอากระจกใส่ไว้นะครับ แต่ติกรมาไม่ใช่นะติกรมามันจะมี เดินนี่ เปลี่ยนกระจกแล้วนะครับ แล้วก็หนูเห็นไหม หลวงปู่ทวด นะครับ หลวงพ่อโต อะไรอะไร มันจะ ไม่เป็นไรลงมา
มันมีตะข่ายนี่
ลงมามันมีแต่เฮ้ยอยู่มันไม่แตกหรอก
แล้วทำไมมันดังอ่ะ
เอาก็มันก็ดังเนี่ยมันเด่นดังรอยต่ออยู่
รอยต่อนี่ไง นี่ดีกว่าอิตาลีนะอิตาลีนี่ตะแกรงแบบนี้นะ อิตาลีนี่เป็นผู้โกงให้แต่ก็ไม่มีตะแกรง
อันนี้มันไม่ใช่กระจกนะเนี่ย เป็นกระเบื้องป่ะเป็นอันนี้ เป็นอะไรนะ เห็นไหมสวยไหมครับ โอเคนะฮะคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับช่อง YouTube นะฮะวันนี้ก็มาเที่ยว วัดเขาสูงแจ่มฟ้า อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วิวสวยๆอย่างนี้หาไม่ได้แล้วนะ หายากมากเลยนะ ดูดิ หลวงปู่ทวดนะครับองค์นั้นหลวงปู่ทวดองค์นี้องค์หลวง ปู่โตหลวงพ่อโต นะครับ นี่ฮะนี่คือสร้างก่อนนะนี่สร้างที่หลังนะครับนี่ นี่ก็พญานาค พญานาคก็มีสองนะฮะ อันนั้นก็เพิ่งสร้างนะครับนี่ นี่ก็วัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับนี่จะให้ดูทางนี้ด้วยนะ ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้เราเห็นวิวนะฮะวิวสวยมากทางนู้นนะ ภูเขานะฮะ แล้วก็สวยมากเลยนะ นี่มาเรามาดูตรงนี้นะ นี่ครับเห็นไหม
ดีคอสตูมไม่มาด้วย
นี่ฮะ
เป็นผู้หญิงเรียบร้อย
ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ
ลืมเลย
นี่ครับทางนี้ก็เป็น
ตรงนี้
ลอดนะฮะลอด ท้องพญานาค นี่ฮะ โอเคนะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไว้ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ